กำจัดมดแมลง เรียกว่าติดผลดกดกโอ้เพี้ยแป้งเยอะมากค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ กำจัดเพี้ยแป้งกำจัดมดแมลงง่ายนิดเดียวสูตรนี้เลยจ้ะ ฉีดพ่นเลย โอ้ ฉีดปุ๊บ เห็นผลปั๊บกันอย่างนี้เลยค่ะทุกคนแก้อาการพริกใบหงิกใบงอค่ะฉีดพ่นเลยจ้ะ โอ้เพี้ยไฟลายแดงเยอะค่ะมีเป็นเยอะนะคะเพื่อนๆเด็ดยอดทิ้งเลยค่ะ เด็ดยอดทิ้งเลย ให้เขาแตก ยอดแตกใบใหม่จ้ะ โอ้พริกดกสวยมากๆค่ะต้นไหนก็ดกค่ะเพื่อนจ๋า
ต้นไม้พืชผักไม่งามไม่สวยนะคะ ไม่ติดดอกออกผลค่ะมดหนอนแมลงเยอะ ใช้สิ่งนี้เลยค่ะ เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
วัสดุอุปกรณ์หลักหัวใจของงานของเราครั้งนี้นะคะเป็นยาสีฟันนะคะแล้วแชมพูค่ะแชมพูสระผมนะคะเปลือกไข่ค่ะ ผงชูรสค่ะน้ำสะอาดค่ะ1 หรือ 2 ลิตรค่ะเตรียมมากำจัดมดแมลงกันอย่างง่ายๆกำจัดเพลี้ยไฟลายแดงนะคะเราใช้ยาสีฟันเลยค่ะ ในยาสีฟันนะคะมีแคลเซียมคาร์บอเนตและแมกนีเซียมคาร์บอเนต
ซึ่งแคลเซียมมีหน้าที่ในการแบ่งเซลล์การผสมเกสรการงอกของเมล็ด
ยังมีแคลเซียมฟอสเฟตนะคะและยังมีสารที่เกิดฟองกำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียกันอย่างง่ายๆมดแมลงนะคะยุงจิ้งจกตุ๊กแกนะคะในบ้านไล่ได้เช่นกันนะคะ เราใช้นะคะ1ช้อนชาอย่างนี้เลยนะคะ ลงไปเลย ละลายในน้ำสะอาดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
สำคัญนะคะในยาสีฟันยังมีแมกนีเซียมซึ่งถือว่าเป็นตัวเอกที่สร้างคลอโรฟิลล์ช่วยในการสังเคราะห์แสงซึ่งแมกนีเซียมดีมากๆแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างจ้า
ยาสระผมนะคะเพื่อนๆค่ะใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ1ช้อนนะคะ โอเคค่ะ กำจัดมดแมลงกำจัดไข่นอนแมลงได้เป็นอย่างดีค่ะ เร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆค่ะเปลือกไข่ค่ะ ใส่ลงไป1ช้อนชาจ้ะนี่ค่ะผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตเร่งรากเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆผงชูรสนะคะ1ช้อนชาเลยเป็นผู้แก้อาการพืชใบเหลืองจุดด่างใบหงิกงอต้นโทรมๆกลับมาเขียวงามติดดอกออกผลอีกครั้งค่ะผงชูรส1ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ใช้เลยค่ะเทใส่ลงไปเลย
สูตรนี้เลยนะคะไล่ยุงจิ้งจกแมลงต่างๆในบ้านได้นะคะแมงวีแมงวันค่ะแม่ใช้สูตรนี้เลยค่ะ
มดเต็มบ้านค่ะแม่สูตรนี้เลยโอ้โหทุกคนดู ไม่ต้องเข้าบ้านละ เต็มพื้นไปกันหมดเลยค่ะมดดำมดแดงโอ้โห โอ้โหโอ้โหไปไหนกันคะ โอ้เพียบเลยค่ะทุกคน นี่กัดคนก็เจ็บจ้ากัดต้นไม้ใบก็หงิกใบก็งอนำเชื้อโรคสู่ต้นไม้ของเราด้วยนะคะนี่โอ้ใครจะรู้ของในบ้านของเรากำจัดมดแมลงได้ด้วยนะจ๊ะฉีดพ่นเลย โอ้ ฉีดปุ๊บ เห็นผลปั๊บกันอย่างนี้เลยค่ะทุกคน ผมก็จะแบบ โอ้เราโดนละอองละอองนี่ยังเย็นเลยนะคะโอ้ฉีดปุ๊บก็เห็นผลเลยค่ะโอ้ มียาสีฟันทำเลยค่ะนี่ขนาดแค่โดนละอองนะคะตรงนี้นะคะตรงนี้ยังไม่โดนเราก็ฉีดไปเลยจ้า กำจัดมดแมลงอย่างง่ายๆเห็นมดเห็นแมลงอยู่ในบ้านอยู่ในสวน ใช้สูตรนี้เลยจ้าเห็นผลจริงไหมคะแม่คะเพิ่งฉีดโอ้ไม่ต้องรอนับ1 2 3ค่ะ เพื่อนๆดู โอ้โห มดอยู่ในดินมดอยู่ในกระถางมดอยู่ที่ต้นไม้นะคะทำสูตรนี้ใช้เลยใครนะคะอยากทำเป็นปุ๋ยค่ะแม่ทำยังไงคะไล่แมลงก็ได้เป็นปุ๋ยด้วยน้ำนะคะ1 หรือ 2 ลิตรเราก็เทสูตรนี้ใส่ลงไปค่ะอยู่ที่ประมาณครึ่งแก้วอย่างนี้นะคะก็กลายเป็นปุ๋ยน้ำอย่างนี้เลย แคลเซียมอย่างง่ายๆ เร่งรากเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตปรับปรุงสภาพดินได้ด้วยนะคะ ปรับค่า pH ในดินให้เป็นกลางไม่เป็นกรดไม่เป็นด่างจนเกินไป กำจัดเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยโอ้ดูโหระพานี่แม่ก้อยตัดยอดมาปลูกค่ะ นี่ตอนนี้ออกรากแล้ว เราก็ใช้สูตรนี้เลยค่ะ น้ำแคลเซียมอย่างง่ายๆ จากยาสีฟันเลยเราดูโหระพาแม่ก้อย ก็ตัดยอด สักประมาณ1 หรือ 2 คืบค่ะตัดยอดสักประมาณขนาดนี้นะคะดูเพื่อนๆดู โอ้รากตึม รากตึมทะลุนรกกันอย่างนี้เลยค่ะโอ้ โหระพาค่ะ ใส่ไปนิดเดียวนะคะเป็นปุ๋ยค่ะ นี่น้ำแคลเซียมอย่างง่ายๆ เร่งรากตึมกำจัดเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยนะคะโอ้สูตรนี้ ทำไมเราเพิ่งรู้ ไทยไม่งามพริกใบหงิกใบงอใบหดเล็กนะคะสูตรนี้นะคะ ทำให้พริกของเราเขียวกันอย่างง่ายๆจากใบหดเล็กมาใบใหญ่ ใบอวบใบสวยนะคะแมงลักค่ะโอ้แมงลักไม่ก้อยงามมากทุกคนฉีดพ่นเลย ใบงามใบสวยกำจัดมดหนอนแมลงกันอย่างง่ายๆทำใช้เลยนี่นะคะยังบำรุงบอนสีได้ด้วยนะคะบอนสีสีสวยแทงหลอดไว้ กำจัดเพลี้ยต่างๆที่ชอบมาซุกซ่อนอยู่ที่บอนสีนะคะบอนสีสีสวย ใบใหญ่งามโอ้หอมมากค่ะสูตรนี้หอมค่ะ ปลูกมะกรูดไปแล้วโอ้ไม่ได้กินเลยค่ะแม่ ใบหดใบเล็กใบแหว่งนะคะเจอหนอนผีเสื้อค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยปลูกมะเขือไม่เคยได้กินเลยค่ะแม่ขาทำไมไม่เห็นดอกไม่เห็นผลเลยคะหรือติดดอกแล้วดอกก็ร่วงนะคะสูตรนี้เลยค่ะโอ้พลิกดูที่ใต้ใบไหมคะ มีแมลงไหมคะแม่ โอ้มีแมงหวี่ค่ะแมงหวี่ขาวยาสูบค่ะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลย กำจัดมดแมลงป้องกันดอกร่วงโอ้แมลงแมลงแมลงออกมาแล้ว โอ้ ต้องเป็น เพี้ยไฟค่ะเพี้ยไฟโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยฉีดพ่นเลยค่ะโอ้ฟักได้ตัวใหญ่แล้วค่ะ กำจัดเพี้ยไฟลายแดงลายขาว ติดผลเพียบเลยค่ะ มะเขือใบเป็นรูใบแหว่งอย่างนี้ค่ะเขาเป็นตัวด้วง เปลือกแข็งอะค่ะด้วง เป็นด้วงกุหลาบอะไรอย่างนั้นนะคะคือด้วงแข็งๆตัวเล็กๆเนี่ย เขาก็จะซุกอยู่ในดินตอนกลางวันเพื่อนๆจะไม่เห็นอ่ะเขาก็จะอยู่ในดินนะคะ เนี่ย คือแมลงเขาจะออกมาตอนกลางคืนแล้วก็มากัดใบมะเขือของเพื่อนๆอ่ะแหว่งอย่างนี้เลยเราฉีดพ่นสูตรนี้ลงดินด้วยนะคะกินใบค่ะแม่โอ้ใช้ได้เลยจ้าผักกินใบแข็งแรงไม่มีหนอนผีเสื้อมากวนฉีดพ่นเลยจ้า โอ้ โหระพาแม่ก้อยปลูกจากยอดค่ะงามมาก แล้วรดสูตรนี้เลย โอ้เรื่องนี้โหระพา ที่ปลูกไว้ในน้ำค่ะโอ้รากก็ตึมอย่างนี้เลยใช้สูตรนี้เลยค่ะ แล้วรดเลย เพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะเราใช้อัตราส่วนดังต่อไปนี้ค่ะต้นไม้หนูเยอะค่ะแม่ นี่มดแมลงเยอะไม่ต้องกังวล ยาสีฟันค่ะบีบใส่ลงไปเลยนะคะ
ยาสีฟันอยู่ที่ประมาณ1ช้อนแบบนี้นะคะ
ครึ่งเลยค่ะ ผสมต่อน้ำนะคะ10 หรือ 20 ลิตรเลยค่ะยาสีฟันที่เราผสมใส่แก้วไว้ค่ะใส่ลงไป1แก้วได้เช่นกันค่ะแบ่งครึ่งเลย
และยาสระผมค่ะ2ช้อนโต๊ะนะคะ
บีบใส่ลงไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะผงชูรสจ้าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ20 ลิตรจ้า แบ่งครึ่งเลยนะคะ ตามด้วยเปลือกไข่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะเปลือกไข่นะคะ2ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรค่ะ แล้วค่ะเราก็ตักเลยจ้า
แก้วนี้เลยค่ะน้ำแคลเซียมน้ำแมกนีเซียมที่ง่ายที่สุดค่ะ
นี่เราก็ราดลงดินเลยนะคะช่วยปลดปล่อยและธาตุสารอาหารในดินส่งสู่พืชค่ะบำรุงทุกส่วนเลยโอ้มะเขือค่ะติดดอกดีค่ะแต่มดแมลงเยอะมากๆเพื่อนๆดูโอ้โหคุณแมลงค่ะ ทั้งมากัดกินใบ แล้วก็ทำให้ต้นโทรมเลยนะคะแล้วก็ฉีดพ่นสูตรนี้เลยฉีดพ่นเลย พ่นบนใบใต้ใบเลยค่ะโอ้แมลงบินพือออกมาเลยค่ะ โอ้กำจัดมดแมลงป้องกันเชื้อโรคเชื้อราอย่างง่ายๆโอ้แก้อาการใบเหลืองจุดด่างต้นโทรมฉีดพ่นเลยค่ะ ตรงนี้ฝนตกเยอะค่ะเชื้อราเยอะค่ะสูตรนี้ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยจ้ะฉีดพ่นเลยต้นโทรมๆกับมะเขืองามติดดอกออกผลอีกครั้งเลยจ้ะเน้นที่ใต้ใบด้วยนะคะ โอ้ มดดำมดแดงเยอะมากๆเพี้ยแป้งก็เยอะค่ะโอ้อย่าปล่อยไว้นะคะน่าสงสารค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไม่ได้กินน้อยหน่านะคะมาค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ กำจัดเพี้ยแป้งกำจัดมดแมลงง่ายนิดเดียวสูตรนี้เลยจ้ะ ไม่เหลือค่ะไม่เหลือเจอสูตรนี้เข้าไปค่ะ คนชอบค่ะแต่แมลงไม่ชอบค่ะโอ้ไปเลยแต่ขาวๆค่ะแดงอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ข้าวค่ะใบหงิกใบงอหมดเลยเจอหนอน ผีเสื้อหนอนชอนใบค่ะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลย รักษายอดรักษาดอกได้เป็นอย่างดี ใครปลูกมะนาวมาหลายปีแล้วไม่ติดดอกออกผลนะคะใช้สูตรนี้เลยจ้ะ โอ้มะละกอแม่ก้อยติดดอกแล้วนะคะ ติดดอกติดผลแล้วฉีดพ่นเลยจ้ะ โอ้แก้อาการนะคะมะละกอใบเหลืองจุดด่างค่ะช่วงนี้ฝนตกเยอะค่ะฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะกำจัดเชื้อโรคเชื้อราแก้ใบเหลืองเลย แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอค่ะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะ